Morning ค่ะ Good morning ดู เอ้า เอ้าดูไอ้นี่นี่เดี๋ยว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  พี่หวิมมีลูกเล็กค่ะ ดูดิดื้อมากเลย พี่หวิมมาดิมานี่เรามาเจอ clover ดูดิ มาเจอ clover ที่มันมีสี่ใบดูดิ แล้วลูกพี่หวิมก็มาไอ้นี่นี่ clover น่ะเห็นไหมเอา ดู โอ้ย no นี่นี่เห็นไหม clover ที่มีสี่ใบ เอ้าเดี๋ยวก็หายโอ้ย no no โอ้ย you stop it stop it stop stop sit down sit down ลูก ไม่มองไม่เห็นแล้วลูก เดี๋ยวเดี๋ยว เอา no เดี๋ยว นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยสี่ใบ สี่ใบนี่ค่ะ แต่ว่าลูกดูสิลูกนี่ นี่ค่ะได้แล้วเอ้ยดูลูกพี่หวิมก็จะ เอาเนาะเอา เอา ลูกพี่หวิมมันก็มาจะมาโดด ได้มาแล้วค่ะดูดิ ลูกกระโดดดู ลูกพี่หวิมกระโดด แกล้งอะแกล้งอะเจ็บไปหมดละ แกล้งเหยียบหมดเลย โห ดูสิเช้านี้ก็ lucky ตอนเย็นเมื่อวานก็ lucky ไปแล้ว ดูดิ ดูเขาดื้อมากเลยอะ กระโดดเหยียบอะกระโดดเหยียบอะเฮ้เนอะ เดี๋ยวพี่หวิมจะพาดูอีกเนาะ ดูดิเขาเหยียบหมดเลยอะพี่หวิมเห็นตั้งหลายอันแล้วเมื่อกี้ เห็นตั้งหลายอันแน่ อันนี้จะเป็น clover นะคะ เขาเรียก clover แล้วก็ อันนี้แดดส่องมาสวยงามมากเลยอะ แต่ว่าลูกพี่หวิมนะ พี่หวิมได้ลูกเล็กมาแล้วก็เขาอะดื้อมากเนี่ย กระโดดอะกระโดดเหยียบเหยียบอะ ดูสิสวยมากเลยเนี่ย เนี่ยสวยแบบสวยอะสวยนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสวยมาก สวยมากสวยสวย พี่หวิมได้มาแล้วหนึ่ง เมื่อวานพี่หวิมก็ได้นะ เมื่อวานพี่หวิมก็ได้ เมื่อวานพี่หวิม ช่วยลุงฉีดยางัวเสร็จ แต่วันนี้ก็ฉีดยาให้งัวอีกแล้วก็นี่แหละ แล้วก็พี่หวิมก็เดินดู เอ้าอย่ากัดสิเดี๋ยวตีเลย พี่หวิมก็เดินดู พี่หวิมก็เจอ เอ้า ฟันนี่คมจริง นี่นี่นี่ดื้อนะ ดูดิ เขาเพิ่งได้แค่2 เดือน ไปซื้อมา เขา อันเนี้ยพอเขาโตเขาก็จะดูแลงัวให้ได้ ช่วยต้อนงัวได้ ลุงก็ไปซื้อมา แต่ก็โอ้ยมันดื้อ มันดื้อจริงเลยนะ ดูดิ เหยียบที่พี่หวิมเห็นไว้แล้วเขาก็มาโดดใส่ เอาเอาเอา ดูดิดื้อจริง โห เด็กดื้อเนาะ เด็กดื้อ ได้แล้ววันนี้ก็โชคดีอีกแล้วค่ะทุกคน โชคดี lucky lucky แต่เพื่อนพี่หวิมเขาได้ตั้ง5ใบเนี่ย เมื่อก่อนอ่ะพี่หวิมไม่เคยรู้ว่าไอ้ตัวนี้อ่ะ clover ตัวเนี้ยมัน จะ lucky เขาบอกว่า lucky ใช่ไหม แต่พี่หวิมไม่เคยรู้ไง พี่หวิมเคยเห็นต้องมีตั้ง5ใบ แต่ว่าโอ้ไม่ได้สนใจก็ว่าเอ้ย ทำไมต้นนี้ไม่เหมือนต้นอื่นอะไรอย่างเงี้ยพี่หวิมคิดแบบนั้นเนาะ แต่ก็ไม่ได้สนใจว่าเออ มันจะ lucky อะไรอย่างเงี้ยโห จักรวาลจัดสรรมาให้แล้ว พี่หวิมก็ไม่รู้ไง เราอะไม่รู้ว่าจักรวาลจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างความโชคดีมาให้เรา ขอบคุณมากเลย ขอบคุณ ขอบคุณพ่อจักรวาล ที่จัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างความโชคดีมาให้ โอ้โหเนี่ย มีนี่ตรงนี้จะเป็นเล้าไก่ไง ข้างหลังนี้ ไอ้นี่ก็ดื้อนะ เดี๋ยวดูเหยียบอีกแล้วเห็นว่าจะเห็นสวยๆสักหน่อยเถอะ มาโจรใส่เฉยเลย นี่ กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว ไป let's go home let's go home ลูกไป go home เออ นี่ สวยๆ ใบใหญ่ๆ 4-5 ใบสวยๆ เนาะ ใบใหญ่ๆ เอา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 ทำไมอะลูก นี่ โอ้ ไม่ใช่ อันนี้3ใบ 4-5 ใบใหญ่ๆ สวยๆ โอ้โห อันนี้ก็โดดจังเลยลูก โดดจังเลยนะเจ้านะ ไปจะกลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านกันเลยเรา โอ้โห ดู ก็กัดรองเท้าแม่ซะ อื้อหือ นี่ โอ้เนาะ Let's go home ลูก เอาไม้ก่อน เอาไม้ไปเผากันเยอะแยะไปหมดเลยกระเลยทะละ มาไม่เฉียดเที่ยวได้ lucky clover หนึ่ง มาเอาไม้ด้วย มาเอาไม้ไปเผา นี่แหละ อยู่ฟาร์มอะ อยู่ที่ฟาร์มเนี่ย งานเยอะ ทำไม่จบไม่สิ้น งานเยอะมาก Let's go home baby go home ลูกไป Come on Let's go home. Oh, go home, go home. Let's go home ไป Come on. เดี๋ยวเอา clover ไปใส่น้ำไว้ก่อน Come on, go home ลูก พิมก็จะไปเผา เดี๋ยวพาไปดูว่าพี่เหม็นเผา อากาศเย็นแล้วค่ะ เนี่ยแหละ ก็เลยจะเช้าเช้ามาก็จะจามจามแล้วก็นี่แหละ ก็จะเป็นฟุตฟิตนิดนึง เดี๋ยวก็สายๆแดดมาใช่ไหม ดูดิต้นไอ้นี้อะโวคาโดนี่ตายก็เพราะว่าน้ำท่วม ก็เนี่ยก็อากาศเย็น เย็นแล้ว พิมก็เริ่มปลูกเดี๋ยวให้ดูนะ ต้นผักชีขึ้นแล้ว กล้วยยังโอเคอยู่ Careful ลูก อยู่ พิมก็เริ่มปลูกผักชี โอ้ ดูลูกดื้อมากเลย เนี่ยผักชีก็ขึ้นแล้วเนี่ยอ่ะ ทั้งไก่ทั้งหมาแล้วคันนี้ ไก่ก็มาจิก ไอเด็กหมานี่ก็ดื้อ Come home ลูก come home พี่วิมเผาไฟตอนเช้าๆหน้าบ้านหน้าเนี่ย เย่เผาไฟ นี่แหละเอาไม้มาเผาไฟ โอ้ my god นี่ค่ะ นี่นี่ นี่